สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำให้ได้ชมกับ Mitsubishi Strada นะคะ สภาพแต่งเต็มที่เลยนะคะคันนี้ รถสวยแต่งซิ่งนะคะทุกท่านพร้อมวิ่งทางไกลค่ะ เครื่องเสียงชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มตามในรูปนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา 99,999 บาทนะคะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานค่ะทุกท่านภายในนี่เครื่องเสียงชุดใหญ่ตามในรูปเลยนะคะ ภายนอกก็ยังดูดีค่ะล้อแม็กสวยๆ ดอกยางยังดี สีสันรอบคันก็ยังเงางามนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้ติดต่อเจ้าของรถตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ